สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับอ้อยแล้วก็น้องเล็กนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราพามาอยู่กันบนถนนเส้นสามสามสามนะคะ คือเส้นหนองฉางอุทัยนะ
ครับ
ถนนตรงนี้จะเป็นถนนเส้นหลักแล้วก็เป็นสี่เลนแล้วนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้อ้อยจะพามาดูที่หนึ่งไร่สองงานนะคะ พอดีเลยหนึ่งไร่สองงานพอดีเลยและ
ครับ พอดีเลย ไม่มีตารางวาเลยพี่อ้อย
ไม่มีตารางวาเลยค่ะ
ครับ
เป็นแปลงนี้เป็นแปลงเล็กนะคะ ที่ติดถนนเส้นหลักแบบนี้เลย แล้วก็มีเนื้อที่ที่ถมไว้แล้วด้วยก็คือประมาณสองงานนะคะ
ครับ ก็คือจุดนี้
ใช่ ถมไว้เนี่ยคือเสมอถนนเลยนะ ถมเกือบสามเมตรอะสองเมตรกว่าเกือบสามเมตรเลยนะคะถมไปแล้วเนาะ
ครับ
สามารถปลูกบ้านได้เลย ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดนสสี่จอ
ครับผม
เดี๋ยวอ้อยแล้วก็น้องเล็กจะพาไปดูแนวขอบเขตแล้วก็เนื้อที่ด้านในกันนะคะ
อ่า มาดูต่อกันเลยตรงนี้
อ่า ตรงนี้ก็คือจะเป็นแนวขอบเขตของที่อยู่ด้านซ้ายเรานะ ตรงที่ถมไว้เนี่ยคือแนวแนวแรกเลยที่อยู่ทาง
ครับ ป่าหญ้ารกๆเนี่ยคือที่ถมดิน
ใช่ ไม่ใช่สูงพะย่านะอันนี้มีดินอยู่นะคะ
ครับ ครับ
ด้านที่เรายืนอยู่นี่คือด้านทิศตะวันตกนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราดูภาพมุมสูงประกอบไปด้วย
ด้าน ด้านทิศตะวันตกนี่ก็
จะเป็น อ่า เป็น เป็นหยักแหลมนิดนึงนะคะ
ครับ
อ่า ไปจนถึงที่ อ่า มีหญ้าตรงนั้นก็คือจะเป็นจุดหยักของเรา
อ๋อ
ค่ะ แล้ว
อย่าไปดูด้านล่างอีกทีหนึ่ง
ด้านล่างอีกทีหนึ่งอ่ะ
ครับ
ส่วนด้านหน้าแปลงเนี่ยจะหันไปทางทิศใต้นะคะหน้าแปลงของเราเนี่ยจะอยู่ที่สี่สิบเมตร
ครับ หน้ากว้าง สี่สิบ เมตร
ใช่ ถมเนี่ยเต็มหน้ากว้างเลย
ครับ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยว จะเห็นว่าด้านในตรงนี้อ่ะ
อ้าวโทษทีพี่อ้อย
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเขาทำทางเข้าไว้ให้เรา
ใช่ก็คือทางเข้าตรงแปลงเลย
เวลาเรามาอยู่ก็คือ ถมเอา แล้วก็ข้ามไปได้เลยนะคะ
ตรงนี้ก็มันจะ
อ่า เป็น
เขาขุด ขุดเพื่อจะทำถนนสี่เลนนี่แหละพี่อ้อย
ใช่ค่ะ เราต้องถม
เราต้องถม
ใช่ เดี๋ยวเราพาไปดูหลักเขตด้านหน้าแปลงทางทิศตะวันออกก่อนนะคะ
ครับ มาเรามาทำคลิปกันตอนเย็นเลย
ยามเย็น หกโมงกว่าแล้ว
ตะวันจะตกดินอยู่แล้ว
เพราะว่าเดินไม่ไหว <laughs> กลางวัน
<laughs> ร้อนร้อน
จะเป็นทิศตก
ไว้เอ่ย
ตรงนี้นะคะก็คือจะเห็นว่ามีหลักเขตอยู่นะคะ
อ่า
อ่า ตรงนี้คือ
ตรงตรงนี้ก็จะเป็นหลักเขตติดต่อเพื่อนบ้าน
แนวของเรา ใช่ค่ะ
อ่า
ตรงนี้คือทิศตะวันออกนะคะ
ครับ
อ่า
ตะวันออกนี่ยาวประมาณกี่เมตรพี่อ้อย
ทิศตะวันออกนี่อยู่ที่ห้าสิบเก้าเมตร ลึกลงไปด้านหลังนะคะ
ครับ
เกือบถึงสระลูกใหญ่เลยอ่า
ครับ
เดี๋ยวอ้อยกับน้องเล็กพาข้ามไปฝั่งโน้นนะคะ
ครับ ไปดูกันเลยครับ
ตอนนี้นะคะ อ้อยกับน้องเล็กข้ามถนนกันมาแล้วก็มาอยู่ในแปลงที่ดินแล้วนะคะ
ครับ ครับ
จะเห็นว่าในแปลงที่ดินจะเริ่มมีต้นไม้ ซึ่งเป็นต้นพวกอะไรนะ อ่ะเขาเรียกอะไรนะน้องเล็ก
อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ้
ซากหรืออ่า
ต้นซาก ต้นซาก
ต้นเพราะว่าแปลงนี้ถมไว้นานแล้วนะคะดินนี่ก็คือถือว่าแน่นเลยล่ะปลูกบ้านได้เลยนะคะ
ซากใบเล็ก อ่า ครับ ครับ ครับ
ดินแน่นมากเพราะว่า
ก็จุดนี้ถมไว้ ก็คือครึ่งแปลงได้พี่อ้อย
เกือบเกือบครึ่งแปลงเลย
ก็คือ อ่า สัดส่วนก็คือหนึ่งไร่ครึ่งถมไปประมาณสามงานได้เนาะ
ใช่ เกือบเกือบสาม
ครับ
สองงานกว่าๆเกือบเกือบสาม
ก็พอปลูกบ้านเลยแหละ
ไม่ต้องถมแล้วอะ
ไม่ต้องถมแล้วเนาะ
เพราะว่าด้านหลังจะเป็นที่นาเนาะ เดี๋ยวเราพาไปดูแนว
ครับ
แนวเขตกัน
เดี๋ยวผม
ตอนนี้เรากำลังเดินมาทางทิศตะวันออกนะคะ จากหลักเขตที่เป็นปูนตะกี้นี้เนาะ
ครับ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูหญ้ารกหน่อยนะ ก็คือ
ประมาณแนว
หลักปูนประมาณนี้ ยาวติดเพื่อนบ้านไปเลยนู้น ตรงนู้น เดี๋ยวเราไป
ด้านหลัง
ด้านหลังต่อเลย ตรงนี้ก็จะมีต้นผักซึกเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้นสะเดาที่ขึ้นใหม่ก็คือ ตรงเนี้ยถมไว้นานแล้วใช่ไหมไม่อ้อย
ใช่จนต้นไม้เนี่ยโตขนาดนี้แล้วอะ
ต้นต้นไม้เนี่ยโตขนาดนี้ก็คือมันอยู่ตัว
หลายปีแล้วล่ะ
อยู่ตัวแล้วล่ะ
ใช่
แต่ของเพื่อนบ้านเนี่ยเขาจะถมเต็มเลยเนาะ
อืมอันนี้น่าจะเฉียงไปนิดนึง เราจะเป็นแนวเฉียงไปทางข้างล่างหน่อย มุมมุมนี้ มุมด้านล่าง ข้างล่างนี้ อันนี้เราเดินลัดของเพื่อนบ้านมาอยู่นะคะ เพราะว่าของเราเดินไม่ได้
ก็อยู่ประมาณที่เราลงนี่แหละ นะครับ โอ้ย
โอเคประมาณนี้น้องเล็กประมาณนี้ ตรงนู้น ประมาณแนวนี้ประมาณแนวนี้นะจริงๆ ประมาณแนวนี้
ก็อยู่ที่ประมาณที่ผมยืนเนี่ยเนาะแล้วก็ตรงไปเสาโน้น
จะเห็นว่ามีเสาปูน
จะมีตรงนั้นมีเสาชัดเจนแต่ตรงตรงที่เรายืนเนี่ยยังไม่มี
ใช่ค่ะ
ยังไม่มี
ตรงนี้คืออยู่ทางด้านทิศเหนือนะหลังแปลงทางด้านทิศเหนือจะเป็นที่นาอยู่นะคะ
ครับ ขวามือผมตอนเนี้ยที่ผมส่องกล้องไปเนี่ยจะอยู่ ทางทิศเหนือ
จ้ะ
เราจะเดินตรงไปหาหลักที่
ที่มีหลักเขตอยู่
ที่ ที่มีหลักเขตอยู่
นั่นก็คือทิศตะวันตก นี่เห็นน้องเล็กให้ดูเลยว่าความสูง
อันนี้ความสูง
อ่ะนี่มาน้องเล็กไปยืน อยู่ที่ไปยืน
ที่ยืนเลยก็ได้
อ่ะพี่ยืนก็ได้ อ่ะ ให้ให้เทียบ
ชูมือพี่อ้อยชูมือ ก็ต้มหูยื่นมือที่ถมไปแล้วเนาะ
ใช่ ตรงนี้จะมีบ่อเป็นบ่อน้ำตื้นหรือบ่อน้ำลึกที่เขาไว้สำหรับ ใช้น้ำได้นะคะ
ครับ อันนี้เป็นบ่อวงซีเมนต์เนาะ
ใช่น้ำมีนะคะ
น้ำมีตลอดทั้งปี ไม่แห้งนะครับ เพราะว่าเพื่อนบ้านใช้อยู่ เขาเดินสายมาเพื่อนบ้านใช้อยู่เนาะ เขามาขอใช้ของเรา ก็คือจุดนี้จะเป็นดูภาพมุมสูงจะจะเห็นว่าจุดนี้มันจะ
จุด เป็นมุมแหลมอยู่
ช่วง มุมแหลมช่วงสั้นๆหน่อย ก็คือทางด้านทิศเหนือที่เราเดินมาประมาณกี่เมตรพี่อ้อย
ทิศเหนืออยู่ที่สี่สิบเก้าเมตรค่ะ
สี่สิบเก้าเมตรที่เราเดินมาเมื่อกี้เนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ จากตรงนี้ไปตรงอ่าตรงตรงหลักตรงนั้นอยู่ที่ สี่ห้าเมตรเองประมาณใช่แล้วก็จะไปจากตรงนั้นไปอีกประมาณสิบกว่าเมตรสิบหกเมตร
สี่ห้าเมตรเนาะ นี่ที่เราบอกว่าทางทิศตะวันตก ที่ว่าเรา
ใช่
เอ่อจะเดินลงมาแล้วก็บอกว่าจะชี้ใหม่ จุดนี้มันจะมี อะไรนะ
อ่าหลัก
หลักปูนอยู่
ใช่ค่ะตรงหญ้าเขียวๆ
หลักปูนอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นจ้ะ
โอเค ก็ โดยรวมก็ ถมไว้แล้วประมาณครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็หน้ากว้างสี่สิบเมตร
ใช่
ด้านหลังสี่สิบเก้าเมตร
ใช่ค่ะ คือแปลงนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการปลูกบ้านเป็นที่อยู่อาศัยต้องการความสะดวกสบายติดถนนเส้นหลักหรือเปิดเป็นอ่า
ครับ
ค้าขาย
ครับ
แปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะคะ
ครับ
ซึ่ง เป็นที่น่าสนใจแล้วก็มีไฟฟ้ามีประปา มีทุกอย่าง เพราะว่าอยู่บนเส้นหลักแล้ว
ใช่ครับ
แปลงนี้นะคะจะอยู่ไม่ไกลจากโลตัสหนองฉางนะคะ อยู่ห่างจากโลตัสหนองฉาง สี่จุดเจ็ด กิโล
ครับ
แล้วก็เนี่ยใกล้ๆกันก็จะมีอนามัยหนองนางนวลกับวัดหนองกระทุ่มนะคะ
ครับ
ห่างเพียง สามร้อยห้าสิบ เมตรเอง
ครับผม
ซึ่งอยู่ใกล้ๆอนามัยกับวัด
ก็ เดินไปวัดก็ได้
ไปทำบุญได้ ตอนเช้า
<laughs> แล้วก็ไปอนามัยก็อยู่ใกล้ๆ
ใช่ค่ะ
หรือจะไปโรงพยาบาลเลยทีเดียวก็ได้
ใช่ค่ะ แปลงนี้จะอยู่ห่างจากตัวเมืองอุทัยเพียง สิบเจ็ด กิโลนะคะ
ครับ
ท่านใดนะคะที่สนใจจะมาชมแปลงที่ดินนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ นะคะหรือทัก
ครับ
ไอ ดี ไลน์มาที่เบอร์น้องเล็กได้เลย
ศูนย์หกหนึ่งห้าสองสี่หกแปดหนึ่งสาม นะครับ
หรือเดี๋ยวอ้อยจะขึ้นเป็นสแกน คิว อาร์ Code หน้าจออีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ วันนี้อ้อยแล้วก็น้องเล็กก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจอกันแปลงหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ